ชีวิตโสดตอนนี้
โชคดีนะเนี่ยที่งานยุ่ง ไม่งั้นเจนนี่คงตาย
เออมีเหงาบ้างไหมเอ่ยเจนนี่เราก็แบบโสด
ก็อาจจะมีแบบเสี้ยววินาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าพอพอเริ่มจะเหงาปั๊บงานก็เข้ามา
อืม อืมอืม
โชคดีที่มีงานเป็นตัวช่วยเจนนี่ค่ะ
อืมแต่เหมือนเราก็เป็นสาวฮอตพอแบบโสดปุ๊บคนก็เข้ามาปั๊บอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีเลยอ่ะ
เปล่าเอ่ยเลือกหรือเปล่า
ไม่มีเลย จริงๆ คือแบบไม่มีเลยอ่ะ
เป็นเพราะว่าตัวเราเองปิดกั้นเองหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วยอะนะคะ แล้วก็แล้วก็ทำงานเยอะ
อืม
เลยมีโอกาสที่จะเจอคนน้อย เจอพี่ๆนักข่าวเยอะกว่า
อืม
เจอพี่ๆทีมงานกองละครบ่อยที่สุดนะคะ
อืม อืมแต่ไม่ได้แบบว่าเข็ดกับความรักอะไร
ไม่ค่ะ ก็ก็ยังมองเป็นอะไรที่ที่มันก็เหมือนโลกหมุนด้วยความรักอะ
อืมกับคนเก่านี่ยังได้คุยกันอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เรื่อยๆอะค่ะ มี message กันบ้าง
อืมล่าสุดมีหนังสือเขียนแซวค่ะเหมือนแบบว่าเป็นเพราะแบบคุณแม่อืม
สาเหตุที่จริงที่เราเลิกกันเพราะว่าเขาไม่สปอร์ตกับเรา
อืม
โอ้ยจะไม่จำเป็นต้องสปอร์ตหรอกอยู่กับเจนนี่ด้วยความสบายใจค่ะ
เออ
เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ
อืม
ดีกว่า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเจนนี่เป็นคนสปอร์ตกว่าเวลาอะไรแล้วเป็นคน take care มากกว่า
ถูกต้องค่ะ
มีคนเขียนแซวด้วยค่ะว่าเหมือนแบบว่าอุ๊ยคุณแม่บอกว่าผู้ชายฝ่ายชายเหมือนแบบใช้เงินเปลืองกว่าเดิมพอมาคบกับเจนนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกจริง ๆ ก็จริง ๆ มันก็เป็นในเรื่องส่วนตัวของเขาอะนะคะ เพราะว่าตัวเจนนี่เองเจนนี่ก็เหมือนกับคือเจนนี่ก็เป็นในแบบของเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอาจจะเป็นเพราะว่าตอนภาพที่เราแบบว่าเหมือนคบกันสนิทกันไปเที่ยวด้วยกันบ่อยด้วยหรือเปล่าคะมันก็เลยแบบมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมา
ก็ไม่นะก็เป็นปกติก็คือเป็นเพื่อนกันก็ทานข้าวตามปกติอะค่ะ
อืม อืมอืมตอนนี้ก็ยังได้คุยอยู่เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนนานๆคุยกันที
อืมโอเคไหม
นะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เจนนี่ครับ
โอเค
เฮ้ยฮีโร่